บรรดาไท่เฟยพักที่ไหนวันนี้เรามาดูกันนะครับโดยก่อนที่จะเริ่มเนี่ยผมอยากจะอธิบายคำว่าไท่เฟยก่อนนะครับ ไท่เฟยเนี่ยคือตำแหน่งของนางสนมของฮ่องเต้องค์ก่อนๆนะครับไม่ใช่ของฮ่องเต้ปัจจุบันนะครับ โดยตำแหน่งต่างๆมันไม่ใช่มีแค่ไท่เฟยอย่างเดียวนะครับมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งตอนเขาเป็นสนมนะครับ เริ่มจากถ้าเกิดว่าเขาเป็นกุ้ยเหรินตายิงฉางใจนะครับตอนที่ฮ่องเต้เสียชีวิตเนี่ยสามตำแหน่งนี้ยังคงเรียกเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่ถ้าเกิดว่าตำแหน่งผิงขึ้นไปนะครับมักจะเติมไท่อยู่ข้างหน้านะครับอย่างเช่นผินก็จะเริ่มเป็นไท่ผิน เฟยก็จะเริ่มเป็นไท่เฟย กุ้ยเฟยก็จะเป็นกุ้ยไท่เฟยหวังกุ้ยเฟยก็จะเป็นหวังกุ้ยไท่เฟย ส่วนฮองเฮานะครับก็จะเป็นฮองไทเฮา และถ้าเกิดว่าเป็นสองสมัยก่อนนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นฮ่องเต้ปัจจุบันเป็นหลานของฮองไทเฮานะครับฮองไทเฮาคนนั้นก็จะได้ตำแหน่งเป็นไทฮองไทเฮานะครับก็จะเป็นย่าของฮ่องเต้นะครับต่อมาเรามาพูดถึงว่าเขาพักตรงไหนกันนะครับโดยในพระราชวังต้องห้ามเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสี่ตำหนักหลักๆนะครับที่ บรรดาเหล่าไทเฟยอยู่นะครับก็คือ慈宁宫寿康宫寿安宫กับหนิงโซ่กงนะครับมักจะอยู่ตามสี่ตำหนักนี้นะครับแต่ว่าบ้างก็อาจจะ ไปอยู่ตำหนักอื่นบ้างนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วไทเฟยก็จะอยู่สี่ตำหนักนี้นะครับโดยโซ่คังกงครั้งที่เราก็เคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วนะครับว่า เป็นที่อยู่ที่เฉียนหลงสร้างให้แม่ตัวเองนะครับแต่ว่าตามหลักแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย ไทเฮาจะอยู่ที่ซือหนิงกงนะครับและซือหนิงกงก็เป็นที่ที่จัดพิธีกรรมจัดการเฉลิมฉลองหลายๆอย่างในวังนะครับ ก่อนสมัยยงเจิ้งนะครับ จริงๆแล้วเหล่าไทเฟยก็สามารถเลือกออกไปอยู่กับลูกตัวเองนอกวังได้เหมือนกันนะครับก็คือลูกคนไหนเป็นอองแล้วเนี่ยสามารถรักแม่ตัวเองเข้าไปอยู่ในตำหนักของตัวเองที่อยู่นอกวังได้แต่ว่าหลังจากยงเจิ้งมานะครับก็เริ่มไม่ค่อยมีธรรมเนียมนี้แล้วนะครับหลังๆก็ยิ่งหลังเฉียนหลงมาแทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่ว่านอกจากจะอยู่ในวังแล้วเนี่ยเหล่าไทเฟยก็สามารถไปอยู่ พวกสถานตากอากาศได้อย่างเช่นหยวนหมิงหยวนช่างชุนหยวนนะครับแต่คนที่ไปอยู่ตำหนักเหล่านั้นได้ก็มักจะต้องเป็น ผู้หญิงที่มีตำแหน่งสูงๆหน่อยหรือว่ามีฐานะดีหน่อยเขาถึงสามารถไปอยู่ตำหนักที่อยู่นอกวัง ที่ไม่ได้อยู่ในพระราชวังต้องห้ามได้นะครับ ส่วนเขาทำอะไรกันล่ะเหล่าไทเฟยเขาทำอะไรกันเวลาที่เขาเป็นไทเฟยแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับก็ทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบแหละบางคนก็มักจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระไปวันๆนะครับแต่ว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังช่วยดูแลลูกของฮ่องเต้บ้างนะครับ ถ้าคนในหนังนะครับบางทีเราอาจจะได้ยินว่าคนนี้ถูกเลี้ยงด้วยไท่เฟยนะครับก็คือไท่เฟยก็จะมีหน้าที่เลี้ยงลูกให้กับฮ่องเต้บ้างก็มีนะครับ โดยหลังจากที่นางสนมได้ขึ้นเป็นไท่เฟยแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถออกไปนอกวังได้นะครับแต่เขาก็จะมีจัดวันให้คนที่บ้านมาเยี่ยมเขาในวังได้เหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นวันในไม่กี่วันที่เขาจะมีความสุขนะครับดังนั้นการที่เป็นนางสนมในจีนโบราณเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ มีความสุขหรือดูดีเสมอไปนะครับนอกจากว่าคุณเป็นฮองไทเฮาคุณก็จะค่อนข้างมีอิสระกว่าไท่เฟยทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเหล่าไท่เฟยอยู่ตำหนักไหนนะครับของ ในยุคราชวงศ์ชิงนะครับอยากรู้เรื่องอะไรอีกเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนคลิปพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรรอติดตามได้นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ